งานมุทิตาจิตของหลวงปู่สุขยโสธโรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือเด็กมารำ บายสีสู่ขวัญนะคะ
สายยายใส รางวัลเล็กน้อยยายใส
บายสีสู่ขวัญนะคะนี่
ครับก็จบลงไปนะครับการแสดงของโรงเรียนเตรียมนครนะครับ
ข้างหน้าก็ให้รางวัล เด็กๆนะคะ นี่
อ่าวันนี้พี่แป๊ะสะพานบุญนะครับ
หลวงปู่สุข
มาติปให้น้องๆนะครับผมนะ
อืม
เดี๋ยวอีกหนึ่งการแสดงนะครับอีกหนึ่งการแสดงโรงเรียน
หลวงปู่สุขยโสธโรนั่งอยู่นั่นจ้า
นะครับบุญมากหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูขออนุญาตดูโปรดแป๊บนึง
นี่
หนองบุญมากประสงค์วิทยานะครับการแสดงของโรงเรียน หนองบุญมากประสงค์วิทยาครับผมเนาะ
ค่ะ
ครับเรียนเชิญเลยครับผมต้องขออภัยครับผมมาจดมาอย่างนะครับคุณครู <laughs> ครับ อ่านผิดจารย์ต้นรับผิดชอบอีกใช่ไหมคุณครู อดขนมหวานอีกคุณครู <laughs> ครับเรียนเชิญเลยครับทำการแสดงครับผม
นี่แหละ มาร่วมบุญกับหลวงปู่สุขยโสธโรค่ะ นี่ เด็กก็มาลำ มาลำถวายหลวงปู่สุขด้วยจ้า งานมุทิตาจิต คนเยอะมากทุกคน นี่ นี่คนเยอะมาก งานมุทิตาจิตของหลวงปู่สุขยโสธโรจ้า วันนี้ตายายสายลุยก็มาร่วมบุญนะจ๊ะ ต้องมาช่วยในงานจ้า เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขยโสธโรค่ะ วันนี้อันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามตายายสายลุยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ